สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้าทั้งไกลทั้งไกลทั้งต่างประเทศสปปลาวเมืองไทยเฮาสุผู้สุคนได้อจ้าเด้อ อันยายต่อมสิพา ไปเบิ่งวิธีล้างปลาดุกจ้าพี่น้อง ล้างปลาดุกย่าง สมุนไพรจ้า ขายดี ขายง่ายจ้าพี่น้องสูตรนี้วิธีล้างยายต่อมสิพาไปเบิ่งจ้า ไปหาไปเบิ่งกันเลยจ้าพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อที่เข้ามาติดตามมาชมมาให้กำลังใจ มากด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ยายต่อมจ้าพี่น้องเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิป อันใหม่ๆยายต่อมค่ะพี่น้องขอขอบคุณหลายๆจ้าไปไปเบิ่งกันเลยจ้ายายต่อมสิล้างให้เบิ่งวิธีล้าง ปลาดุกเฮ็ดจั่งใดมันค่อยบ่คาวปลาดุกย่างสมุนไพรค่ะ ปลาดุกห้าโลค่ะพี่น้อง เกลือล้างแล้ว ก็ ลูด ออกแล้วก็ มักมัก ล้างเกลือมักลูดออกลูดยางคาวๆมันออกแล้วเราก็มาแช่น้ำเข้ามาพี่น้อง แช่น้ำเข้ามาแล้วเราก็ ไว้จักชั่วโมงหนึ่ง แล้วเราก็เอาไปหมักจ้านี่น้ำเข้ามา น้ำเข้ามาที่อันหนึ่งคายแล้วล่ะพี่น้องจงไว้ตะล่าง บ่มีกินเลยจ้าสูตรนี้ ขายดีจ้า ถ้าผู้ใด อยากเอาไป ทำขายเฮ็ดขายก็ จำเอาไปได้เลยจ้าเนี่ยสูตรของยายต่อมขายดีจ้าพี่น้อง มันไม่กินข้าว ใส่ข่าใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูด กระเทียมเจียว ใบเตย พริกไทย ซอสฝาเขียว มื้อหนึ่งยายต่อมจับกล่อง ก็ล้างสิละพี่น้อง ก็แช่ไว้ แช่ แช่น้ำเข้ามาก็กัดออกแค่นึงที่พี่น้องกัดออกดีๆ กัดอัน คาวๆมันน่ะอัน ก็ ซาวออก ใช้ตะกร้า สะเด็ดน้ำแล้วเราก็ไปปรุงจ้า
ผู้ใดบอกว่าว่ากินกินกาแฟครบแปดแก้ว ไป แก้วแก้ว แก้ว
ใบมะกรูด ตะไคร้ หั่นแล้วจ้ะประมาณนี้ห้าโลค่ะพี่น้อง กระเทียมเจียว ยี่สิบบาทใส่หมดเลยห่อนึง ใส่หมดเลยค่ะ แล้วก็มีพริกไทยแค่นั้นแหละจ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเบิ่ง ยายต่อมย่าง ปลาดุกสมุนไพรจ้า สบายดีสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อพี่น้องทั้งไกลทั้งไกลทั้งต่างประเทศสปปลาวเมืองไทยเฮาสุผู้สุคนจ้า อันนี้ใบเตยใบมะกรูด ตะไคร้จ้ะพี่น้อง รากผักชี พริกไทย ชูรส เกลือ ชูรส กระเทียมเจียว รสดีค่ะพี่น้อง ซอสฝาเขียวจ้า ตอนปรุงยายต่อมบ่ได้ให้เบิ่ง อ่ะใส่หมดทุกอย่างแล้วจ้ะ เดี๋ยวมาเฮามาคนกันเลยจ้าพี่น้อง อย่างไก่กับคัน เดี๋ยวนี้ ตีห้าอยู่ค่ะพี่น้อง ปลา ดุกย่างสมุนไพร กินบ่มีคาวเด้อจ้ะพี่น้อง สูตรนี้ขายดีมาก แล้วก็มา วันนี้ยัดใส่มันจ้ะพี่น้อง หมักไว้จักชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ไปย่างจ้ะ ย่างไก่กับขันอุกเอกอุกเอก เลี้ยงไก่น้ำ กระเทียมเจียวแบบนี้จ้ะพี่น้องกระเทียมเจียวที่เป็นซอง นี่บ่พอยายต่อมเอาใส่ใหม่ บ่ข้นปานใด หมักไว้จักหน่อย แล้วก็ เตรียมไปย่างจ้ะพี่น้องเอาเครื่องมันยัดใส่มัน